อืมสามปั้นตรงนี้เนี่ยนั่นอืมจำเบ๊ะเบ๊ะอืมจำปลาแดก <laughs> มาเด้อจำปลาแดกน้ำไผ่ทำยังไงอืมเราอืม
อืมมาค่ะ สูตรแจ่วบองสาวเดือนมีข่าตะไคร้คั่วหอมกระเทียมคั่วใบมะกรูดคั่วหอมหอมแล้วก็มาตำพี่น้องตำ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 ให้พอหยาบกับพี่น้องค่ะตำไปจะตำตำเอาไปเอาตอนปลาแดกนี่ค่ะ สาวเดือนไม่สับสาวเดือนเอาใส่เป็นตอนเลยจ้ะลงไปในครกเนาะพี่น้องเนาะมีบักขามเปียกพร้อมกับพี่น้องก็ใส่พริกผงลงไปจ้าพริกผงนี่คั่วแล้วหอมคักหอมแน่ค่ะพี่น้องเอ้ยตำตำตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ้าตำไปเลยจ้าโอ้ยหอมเตะดัง ใส่ชูรสค่ะพี่น้อง ใส่ชูรสตามใจจ้าผู้ใดมักแซ่บหลายก็แซ่บใส่เข้าไปแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยแล้วก็แล้วมีคำนี้แหละพี่น้องปลาร้ามันอร่อยแล้วมึงนะพี่น้องสีสันหอมคักโอ้ยน้ำลายคนไหลค่ะพี่น้องตักใส่ถ้วยจ้าพร้อมไปกินแล้วจ้าโรยใบมะกรูดหอมๆใส่เครื่องหลายๆพี่น้องจ้ามันจังแซ่บจังหอมไป
สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วจ้าตามคำขอ <laughs> พี่น้องค่ะอยากเห็นสาวเดือนกินแจ่ววันนี้ก็เลยตำแจ่วปลาแดกพี่น้องแจ่วปลาแดกบองเนาะพี่น้องเนาะมีวิธีทำอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ กินกับสะเดาลวกข่าลวกเนื้อแดดเดียวติดมันค่ะพี่น้องค่ะว้ายมื้อนี้กินข้าวแซ่บแน่นอนค่ะพี่น้อง <laughs> ขอบพระคุณผู้สนับสนุนผักสะเดาหิ้วมาจากบ้านให้สาวเดือนพี่น้องค่ะแกหิ้วมาฝากสาวเดือนพี่คนไทยสวิตเซอร์แลนด์พี่ดาวรุ่งขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> ตาหักหลายหิ้วผักสะเดาขึ้นเครื่องป้ามาจากไทยฮอดสวิตเซอร์แลนด์แกอยู่สวิตเซอร์แลนด์น้ำลายแตกมาเด้อจ้าเด้อกินข้าวนำข่อยมื้อนี้บ่มีแนวกงแนวแก่ดอกค่ะพี่น้องโอ้ข่อยหิวข้าวข่อยสั่นมาจ้ะอืมผักลวกก็มีผักบุ้งนำพร้อมบักเขือหน่อไม้บวบบวบลวกอืมอืมชอบปาดมาขอเมนูแซ่บแต่เนาะพี่คนใดเนาะขอข่อยลืม <laughs> แล้วแต่เด้ออืมมามาอืม เพิ่นหิวสะเดาไหมข่อยบอกหลายเลยพี่น้อง <laughs> ลวก มันแซ่บเนาะ <laughs> อืม ทำไม มามา วันนี้กินข้าวค่ะ ตำแล้วไม่มาแล้วพี่น้อง ฝรั่งบ่อยู่บ้านตำได้จ้ะ <laughs> แซ่บไม่โดนจ้ะ เอาสูตรข่อยไปตำเบิ่งเด้ออืม อืม ค่ะ ข้าวลวก อืม มือบาด <laughs> สีกระแดอยู่ขออภัยด้วยพี่น้อง <laughs> เคี่ยงเนาะ ก็ย่านพอแสบไหม มันเจ็บด้วยจ้ะ อืม ตัวคำเขายังไง ตุ้ยวันบ้ายคิดพอสมัยอันพี่น้อง ไปรับจ้างเสียหญ้า เลิกงานกะจ้ำปลาแดกเนี่ยจ้ะ ก็ข้าวเหนียวอืม ลวกผักบุ้ง แกแดงอยู่เนาะเกี้ยงเนาะ อืมมาเลยพี่น้อง แซ่บคัก อืมตามคำขอ คือเก่าค่ะแซ่บ <laughs> แซ่บเลยค่ะ ป้าเป็นหิวไหมขอเป็นกิโลเป็นเด้พี่น้องผักสะเดาว่าวแล้ว แบบอ่อนๆเลยไหม อืม ลวกแล้วไม่ค่อยขมค่ะ ทำเนี่ย ไม่บ่หมัก <laughs> ลวกกระแซ่บ อืม เนื้อติดมันอร่อยค่ะ ครับ อืมเหมือนมื้อนั้นละจ้ะ กินไม่หมดแล้วก็ทำเมนูอื่นเนาะ <laughs> ใส่เครื่อง ใส่เครื่องหลายๆหอม อืม มะเขือบ่ได้ลวกค่ะบ่มัก บ่มักอืมมักไผมักมัน <laughs> อืมสามปั้นข้าวเหนียวแน่นๆอืม จำเบ๊ะเบ๊ะอืม จำปลาแดก <laughs> มาเด้อจำปลาแดกน้ำข่อย ทำยังไง อืม เรา อืม อืม <laughs> เนี่ยแต่เนี่ยแต่ <laughs> มันแซ่บ มันแซ่บจ้า อืม อืม ปลาแดกข่อยบ่ อั่น สับเด้อจ้ะ ข่อยหั่นเอา เพราะหยังติข่อยอยากซีก <laughs> อืม อืม มือเจ็บ อยากซีกปลาแดกอืม อืม อืม ติดมือดีขนาด <laughs> กระดาษ ข้าวยามใดลืมกระดาษ อืม ทอดเนื้อเนี่ยคิดพ้อเจ้าของเฮ็ดงานโรงงานอยู่หน้าหน้าโรงงานเนาะเขาเจ้าสิมาขายเนื้อทอดปลาร้ากระปุกน้อยๆห้าบาทข้าวเหนียวห่อละห้าบาทอืมกินทุกเช้ามันสะดวกสบายเนาะในบ้านเราหากินง่ายคุยก็ตุ้ยอืมสุดยอดค่ะอืมจัดเลยจัดเด้ออืมถามว่ามักกินบ่สะเดามักอยู่ค่ะมักก็บ่ได้มักแบบมักมากมายเนาะกินได้อยู่ค่ะยามมีก็กินพี่น้องอืมฮอดเวลามันก็เห็นโลด <laughs> อืมติดมือดีแท้อืมตอนไปแดกอีแม่อืมบ่อยากสับอืมตอนใหญ่ๆโลดไปที่สับก็สับ <laughs> กับข่าอ่อนเข้ากันอืมคิดฮอดบ้านคิดฮอดสมัยแบบว่ารับจ้างจ้างเขาเจ้าเสียหญ้าเสียยุงเป็นสาวนักเรียนสาวนักเรียนเด็กน้อยเสาร์อาทิตย์ไปหาเสียหญ้ารับจ้างเขาเจ้าวันหยุดเนาะตอนเดือนลำบากแต่น้อยพี่น้องพ่อแม่บ่มีไร่มีนาหรอกค่ะพี่น้อง <laughs> รับจ้างเขาเอาพ่อก็ขายเบิดขายใช้หนี้ใช้สินเขาเจ้า <laughs> แต่กี้สาวเดือนบ่มีเรือนเด้พี่น้องแต่น้อยๆพ่อแม่บ่มีเรือนเด้จ้ะอยู่แพ <laughs> นอนอยู่แพแพอันจะดุ้งไหมพี่น้อง <laughs> แพ้สะดุ้งอัน น้ำพายุมาแบบ อืม ย่านนะ <laughs> แม่พาขึ้นมานอนทั้งเถียงแบบ เถียงแบบติดไฮ่ติดหน้าเนาะ น้ำลมแบบว่า พายุมาเนาะ ฝนตก พายุ กินไปเราเป็นหนังชีวิต <laughs> ผู้ใดฟังบ่รู้เรื่องขออภัย ข้อยเว้าไทยข้อยบ่ถนัดดอกค่ะ พายุมานี้กันขึ้นทั้งเถียง นอนกอดกันกับพ่อกับแม่ ย้าน ย้านฟ้าร้องพร้อม สาวสวนเป็นคนย้าน แม่ข้อยบองแซ่บแท้พี่น้อง แจ่วปลาแดก ได้สูตรมาจากอีแม่ล่ะจ้ะ อืม อืม สะเดา ลืม งามอีหลีจ้ะ เพิ่นเอามาให้ข้อย เพิ่นว่า อั่น เอื้อยเพิ่นหอบมาให้เพิ่น เพิ่นก็ห่อมาให้ข้อยแล้วเพิ่นก็เพิ่นให้เพิ่นนำนั่นล่ะ <laughs> กำลังเยอะเนาะสะเดา ถ้าเรื่องสิแช่แข็งไว้ค่ะ ได้มาใหม่ๆแช่แข็งเลย คำนี้ไปแล้วพี่น้อง คลิปก็ยาวแล้ว กินพออิ่มอะค่ะ ไปกินมื้อแลงนำเนาะ วันนี้ไม่มีใครอยู่ตำปลาแดกได้ <laughs> ฝรั่งตายขึ้นเลยเป็นน้องตำเจีย ใส่ใบมะกรูดเยอะๆ หอม <laughs> เอาละพี่น้องจ้าอิ่มแล้วจ้ะ เมนูนี้ผัวข่อยปิดฝาข้าวหนีข่อยเลยพี่น้อง <laughs> ข่อยกินอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเพิ่นลักปิดฝาข้าวข่อย <laughs> ข่อยกินบ่ยอมออกจักเที่ย <laughs> แซ่บอีหลีจ้ะ จัดละเด้อจ้า กินแจ่วกับสะเดาค่ะพี่น้องค่ะ ปลาทอดบ่มีค่ะ <laughs> เบิดข่อยกินเบิดละปลาทอดนั่น <laughs> เอาละจ้า มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยจ้ะเด้อ สาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมแล้วมาเติมให้ค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ